ลองแยกเดี๋ยวน้องขาติด โอ้ขึ้นได้แล้วเธอขึ้นได้แล้วโอ้ขึ้นไม่ได้อ่ะช่วยหน่อยช่วยหน่อย ดันขาขึ้นมา ดันขาขึ้นมา โอเค ดันขาขึ้นมา เข้ามาลึกๆนะครับรถจะสวนกันไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่ามันจะเป็นถนนเลนเดียวนะครับถ้าจะสวนกันก็ต้อง สวนที่ไหลทางนะครับก็เป็นถนนค่อนข้างแคบนะครับ ก็ลองดูนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะมาลองนะครับมาลองดู ว่าเส้นทางนี้ ขับสนุกนะครับ แต่ว่าอย่าขับประมาทนะครับเพราะว่ารถมันสวนทางกันไม่ได้เวลารถสวนกันมามันก็ต้อง ชะลอให้กันนะครับต้องมีน้ำใจให้กันนะครับ นี่นะครับก็ มีค่าบริการประมาณเท่าไหร่ครับผู้ใหญ่
นี่ครับตามนี้นะครับ
20 บาทเนาะเด็ก10 บาทรถยนต์30 บาทเนาะจักรยานยนต์20 บาท กางเต็นท์นี้ต้องเสียไหมครับหรือว่ากางได้
เสียครับ
เสียที่ไหนครับ
มันจะมีคนไปเก็บ
อ๋อครับ ครับผม ขึ้นไปยอดดอยเลยใช่ไหมครับ ตอนนี้ ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ นี่ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับก็ นักท่องเที่ยวก็ ทยอยกลับหมดแล้วนะครับ แต่ว่าเรา เนี่ยมาช่วงวันอาทิตย์ช่วงบ่ายนะครับก็ จะไม่มีนักท่องเที่ยวนะครับแต่ว่าเราก็จะนอนที่นี่นะครับ อันนี้เต็นท์ของทางอุทยานนะครับที่เตรียมไว้ นะครับ อันนี้ก็บรรยากาศที่ ดีนะครับแต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงบ่ายนะครับก็อาจจะร้อนหน่อยนะครับ ก็จะร้อนนะครับถ้าเป็นช่วง เช้านะครับจะบรรยากาศดีนะครับลองดูพรุ่งนี้เช้าว่าอากาศจะเป็นยังไงครับห้องน้ำห้องท่าก็ แยกสัดส่วนผู้หญิงผู้ชาย นะครับอย่างดีนะครับ ตรงนี้มีจุดอะไรให้ชมบ้างครับ
ตอนเช้านะครับผมจะมีจุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นทางนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ตอนเย็นก็จะมีจุดชมพระอาทิตย์ตกตรงนี้นะครับผม
ครับผม นี่นะครับตรงนี้นะครับ ค่อนข้างจะสวยนะครับนี่ เห็นวิวทั้งหมดเลย แล้วก็ถ้าขึ้นไปข้างบนนี้ต้องเดินไปประมาณ
เดินไปประมาณ 800 เมตรครับผม
ไกลไหม 800 เมตรเนาะ
ครับผม
ก็ ขึ้นไปถึงก็จะชมพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้า
ครับผมจะเป็นวิว360 องศาครับ
ครับ มีทะเลหมอกไหมครับช่วงนี้
ต้องดูสภาพอากาศก่อนครับถ้ามี ฝนเล็กน้อยก็จะมีหมอก
ครับผม นี่ครับก็เป็นบ้านพักนะครับ บ้านสาวชาวดอยนะครับ ก็ติดต่อเจ้าหน้าที่ก็พักได้สบายเลยครับ นี่นะครับก็ นี่ครับมีสองหลังนะครับ จุดนี้ นี่ครับก็ชมวิวสามารถชมพระอาทิตย์ตกทางนี้ได้นะครับ เหมือนกันนะครับ นี่ครับก็เห็นเมืองนะครับ เป็นหมู่บ้านนะครับที่ น่าจะทางอำเภอพร้าวเนาะทางโน้นเนาะ นี่เป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับของ ศูนย์พัฒนาเกษตร ที่สูงนะครับ ของดอยม่อนล้านนะครับ ก็ด้านล่างนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ
ใต้สะพานอยู่ใต้นี้เลย
อยู่ใต้นั้นเลยใช่ไหมครับ ไปเข้าห้องน้ำข้างล่างนะครับ โอเค เดี๋ยวขอ เดินข้างบนก่อนนะ นี่นะครับ จุดนี้ก็เป็นจุดชมวิวนะครับ ก็สามารถดู พระอาทิตย์ตกได้นะครับ ก็ ค่อนข้างกว้างนะครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศช่วงบ่ายนะครับ ดอยม่อนล้านนะครับ ก็ บรรยากาศค่อนข้างเย็นสบายนะครับ ถ้าอยู่ในร่มนี่ก็เย็นสบายเลยนะครับ ก็ มีสถานที่ พักผ่อนได้เยอะนะครับ อำเภอพร้าวนะครับผม อำเภอพร้าว นี่ครับ จุดนี้นะครับ จุดชมวิวนะครับ นี่ครับจะเป็นกาแฟของ ดอยม่อนล้านนะครับผม นี่คือศูนย์พัฒนาเกษตรที่สูงนะครับ ตามพระราชดำรินะครับ นี่นะครับ กาแฟอย่างนี้ดกๆนะครับ เม็ดใหญ่มากครับผม เม็ดใหญ่จริงๆครับ ดูนะครับเพื่อนๆ เพิ่งเคยเห็นนะครับผม ปกติเคยเห็นตามภาคอีสานมีต้นเล็กๆนะครับนี่มาเจออย่างนี้นะโอ้โหตื่นตาตื่นใจครับผม อาจจะว่าผมบ้านนอกก็ได้นะครับแต่ว่า จริงๆผมก็ ไม่เคยเห็นเยอะขนาดนี้นะครับ ก็จะว่าบ้านนอกก็ได้ครับยอมรับครับผม เพราะว่าผมอลังการจริงๆครับผม ตื่นเต้นจริงครับ ดู กิ่งนี้ครับ อุ้ยยาวเลยครับ นี่นะครับสุดยอดมากเลย แต่ละกิ่งนะครับ นี่นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาดูแกะดอยม่อนล้านกันครับนี่แม่ มีลูกด้วยนะ ลูกน้อยนะครับเพิ่งคลอดนะครับนี่ ครับเพิ่งคลอดเลยนะครับนี่ โอ้โห
อุ้ยคลอดใหม่เลยเนี่ย
เนี่ยเพิ่งคลอดนะครับ เพิ่งคลอด
ยังเลียโลกอยู่เลยน่ะ
นี่ครับรกยังติดตัวอยู่เลยครับผม นี่เลยโอ้โห แกะตัวนี้คลอดรกยังติดตัวอยู่เลยครับผม
ไม่เห็นแต่มันคลอด
น้องม่อนล้านน้องม่อนล้าน นี่นะครับกำลังเลียรกอยู่เลยครับเพิ่งคลอดนะครับ แม่กินรกอยู่เลย นี่นะครับ กำลังคลอดใหม่นะครับนี่ นะครับกำลังเลียรกอยู่เลยนะครับ นี่นะครับเรามาช้านิดนึงครับงั้นเราก็มาทันตอนที่เขาคลอดพอดีนะครับ นี่ครับโอ้โห นี่ครับแกะดอยม่อนล้านนะครับ ตัวใหญ่มากนะครับ ไม่ใช่แกะขาวนะครับแกะสกปรก <laughs> โอ้น้องมันล้านขาตกโอ้ตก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 โอ้ขาติดขาติด โอ้ขาติดขาติดโอ้ โอ้ขาติดทำไงนี่ ขึ้นได้ไหมเนี่ย โอ้ขาติดขาติด เราจะช่วยยังไงนี่ เธอ ไปช่วยหน่อยดิโอ้ขาติดขาติดขาติด ไปช่วยน้องเลยเนี่ย น้องขาติดนู่นน่ะ ไม่อ้อมไปข้างล่าง ยัดขึ้นมาเลย โอ้ยเดี๋ยวเราขาติด โอ้ขึ้นได้แล้วเธอขึ้นได้แล้วโอ้ขึ้นไม่ได้อ่ะช่วยหน่อยช่วยหน่อย ดันขาขึ้นมา ดันขาขึ้นมา โอเค ดันขาขึ้นมา ขาติดขาติด ถอยถอยถอย นะครับวันนี้ เราขอจองดอย ห้องน้ำดูนะครับห้องน้ำสะอาด ใหญ่ด้วยครับ ช่วงนี้พระอาทิตย์ตกแล้วนะครับ อันนี้เป็นกับข้าวของเราวันนี้นะครับ มาทานข้าวกันครับผม กินข้าวได้บรรยากาศนะครับ ทั้งดอยมีเราสองคนนะครับ นี่ครับ นี่นะครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็จะเดินทางไปชมพระอาทิตย์ขึ้นกันนะครับ ก็แสงก็เริ่มมาแล้วนะครับผม เราจะไปทันหรือเปล่าลองดู เฮ้ยเรามาถึงแล้ว800 เมตรเหนื่อยมาก ถึงแล้วนะครับจุดที่สูงที่สุดนะครับของดอยม่อนล้านนะครับอุทยานแห่งชาติศรีล้านนาครับผม นี่นะครับก็มี หมอกเล็กน้อยนะครับก็ ทะเลหมอกก็ยังไม่มีนะครับวันนี้เพราะว่า นี่นะครับเราก็ได้ชมพระอาทิตย์ขึ้นเรียบร้อยนะครับ ที่ ดอยม่อนล้านนะครับ ก็ คลิปนี้เราก็ EP นี้เราก็จะ ลาเชียงใหม่นะครับ ลาเชียงใหม่เข้าสู่จังหวัดเชียงรายนะครับ ต่อไปนะครับผม ก็ขอ ฝากเพื่อนๆ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อจะได้ชม คลิปท่องเที่ยวนะครับเผื่อเพื่อนๆได้มาเที่ยวทางภาคเหนือนะครับผม ขอบคุณครับ ตอนนี้เราเหมือนเปรตมากเลยนะครับ ยกมือหน่อยเร็ว ยกมือหน่อยเร็ว มือหน่อย เราเหมือนเปรตนะครับ